หลายท่านคงเคยพบว่าสุนัขมีอาการลมชักทำให้ผู้ที่เจอเหตุการณ์ต้องตกอกตกใจกันไป ซึ่งสาเหตุจากการเกิดภาวะเหล่านี้ก็มีหลายสาเหตุมากๆครับ อาทิโรคติดเชื้อที่ทำให้ระบบประสาททำงานผิดปกติ เช่นโรคหัดนะครับ บาดทะยักหรือแม้กระทั่งโรคพิษสุนัขบ้า และยังมีภาวะต่างๆ รวมถึงโรคที่ไม่ติดเชื้ออีกด้วย ปัจจัยอื่นๆ เช่น พันธุกรรม ภาวะน้ำตาลต่ำ ไข้น้ำนม โรคตับโรคไต เนื้องอก ภาวะเครียด การได้รับสารพิษ หรืออุบัติเหตุสมองบวม ไข้สูง หรือคลื่นสมองทำงานผิดปกติ ก็เป็นได้หลากหลายกรณีมากครับ อาการชักมีหลายรูปแบบนะครับ แตกต่างกันไปโดยเบื้องต้นนะ ผู้เลี้ยงต้องเข้าใจก่อนว่าการมีอาการชักเนี่ย สุนัขจะแสดงอาการเปลี่ยนไปนะครับ บางตัวหลบซ่อนนะครับ บางตัวหอน ร้องคราง ตัวสั่น น้ำลายไหล หรือดุขึ้น เหล่านี้เป็นสิ่งที่เตือนเจ้าของนะครับ แต่ระยะช่วงก่อนนี้ สัตว์อาจแสดงอาการนานไม่เพียงกี่นาทีเท่านั้นแล้วก็ชักเลย หรืออาจเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันก็ได้แล้วแต่บางตัวนะครับ จากนั้นก็เข้าสู่ช่วงระยะเวลาการแสดงการชักนะครับ ในช่วงที่น้องหมาแสดงอาการชักนี้เจ้าของต้องระมัดระวังอันตรายจากการที่ตัวหรือหัวน้องไปฟาดกับสิ่งของต่างๆ อาจจะใช้เบาะหรือผ้านุ่มๆนะครับรองหัวตัวน้องสุนัขเอาไว้ เอาสิ่งกีดขวางที่เป็นอันตรายรอบๆตัวออกไป รวมถึงต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่าสัตว์อาจไม่มีสติแล้วมากัดเราได้ ที่กล่าวไปนะครับ ผู้เลี้ยงต้องคอยสังเกตอาการเพื่อเป็นข้อมูลในการตรวจวินิจฉัยของสัตวแพทย์อีกด้วยนะครับ เพราะว่าสัตวแพทย์จะซักประวัติอย่างละเอียดเลย เพราะข้อมูลที่ได้รับจากเจ้าของนั้นสำคัญมากครับ ก่อนทำการตรวจร่างกาย ตรวจเลือดหรือตรวจรังสีนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่าเจ้าของควรทำตัวอย่างไร หากไปพบสัตวแพทย์นะครับ อันดับแรกนะครับคืออย่าตกใจนะครับ พยายามอย่าเอามือเข้าไปใกล้ปากของน้องสุนัขนะครับ หากมีความจำเป็นจริงๆ บางครั้งนะครับ อาจจะต้องดึงหนังคอและยกศีรษะให้สูงจะดีกว่านะครับ แทนที่จะเอามือเข้าไปในปากน้องสุนัขนะครับ ทั้งนี้นะครับในกรณีที่อาการชักยังไม่รุนแรงนะครับ พยายามเรียกเสียงดังๆนะครับ ให้สุนัขสนใจเรา การทำแบบนี้จะช่วยป้องกันทำให้ไม่เกิดอาการรุนแรงขึ้นได้นะครับ จดบันทึกเวลาที่สุนัขเกิดอาการชักนะครับ และสิ่งที่สุนัขกำลังทำก่อนจะแสดงอาการชัก ก็จดให้ละเอียดเลยนะครับ ดึงสุนัขให้ห่างจากสิ่งที่เป็นอันตราย เตรียมนะครับผ้าห่มหรือผ้าขนหนูขนาดใหญ่ รอดูอาการสุนัขประมาณ 1 นาทีนะครับ หากสุนัขยังไม่หยุดชักนะครับ ให้ห่อตัวสุนัขด้วยผ้าห่ม หรือล้อมตัวสุนัขด้วยหมอน หรือเพื่อป้องกันไม่ให้สุนัขได้รับบาดเจ็บนั่นเองนะครับ จากนั้นเมื่อสุนัขหยุดชัก ให้นำผ้าห่อตัวออก จะช่วยป้องกันไม่ให้สุนัขมีอุณหภูมิที่สูงเกินไปนะครับ หากอาการชักหยุดภายใน 4 นาที ให้หรี่ไฟลงหรือปิดผ้าม่านนะครับทำให้ห้องเงียบนานที่สุด กันน้องสุนัขตัวอื่นออกจากบริเวณไปให้หมดเลยนะครับ พูดกับสุนัขด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ไม่ทำให้สุนัขตกใจนะครับ แต่หากอาการชักเป็นเวลาเกินนาน 4 นาทีนะครับ ควรพาไปพบสัตวแพทย์ทันทีนะครับ ไม่ควรห่อสุนัขในผ้าห่มขณะเดินทางนะครับ เนื่องจากจะทำให้อุณหภูมิของร่างกายเนี่ยสูงเกินไปนะครับ ในกรณีที่มีอาการชักบ่อย และได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องจากสัตวแพทย์ประจำตัว สุนัขอาจจะได้รับยาฉุกเฉินในรูปแบบของการสวนทวารไว้ใช้ในกรณีฉุกเฉินได้นะครับ ถ้าสุนัขของคุณมีอาการขาหลังอ่อนแรงลุกไม่ขึ้นนะครับ หรือมีอาการทางระบบประสาทนะครับ แนะนำให้น้องหมากิน Calflex นะครับ ช่วยบำรุงระบบประสาทโดยรวมนะครับ และเพิ่มน้ำไขข้อกระดูกนะครับ และให้หาแอนตินอลนะครับ มาลดปวดลดอักเสบให้น้องสุนัขนะครับ ด้วยรักและหวังดีนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ